ความรักของแม่เขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผู้ชมครับก็แน่นอนนะครับอย่างเช่นเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเมื่อลูกสาวครับแกล้งคุณแม่ นะครับ ลูกสาวมีอาการก็คือตาเนี่ยฟกช้ำทั้งสองข้างนะครับผู้ชมครับทีนี้ก็ถ่าย คลิปกล้องหน้านะครับแล้วก็เซลฟี่กับแม่ แม่ก็ขำครับแม่นึกว่าลูกสาวใช้ฟิลเตอร์ใช้เอฟเฟกต์ ตาบวมเล่นในกล้องโทรศัพท์แต่ที่ไหนได้บวมจริงงานนี้แม่ลุกขึ้นเดือดเลยครับผู้ชมครับ ถาม ไอโจตีมึงใช่ไหม ไอโจนี่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนของลูกสาวนะครับ ตีมึงใช่ไหมลูกสาวบอกไม่ใช่แม่ไม่ใช่คลิปนี้เป็นไวรัลนะครับถูกแชร์แล้วก็เรียกเสียงฮือฮา ในโลกออนไลน์ได้อย่างมากไปชมครับ
ตาดำ จะสั่งโดนซ้อมเหรอ ไอ้แอนมึงทำอะไร โดนไอ้โจตีเหรอ ฮะ ถามนี่มึงทำไมปล่อยมันทำวะ ฮะ มึงทำไมบอกกูไม่ได้เงียบไปเลยมาตีมึงทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่ใครทำ
ตาสองชั้น
ฮะ
ทำตาสองชั้น
มึงไปทำทำไมอ่ะ มึงไม่ต้องโกหกไอ้โจตีมึงเหรอเนี่ยเอาตำรวจจับเลย
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นไงครับแม่ไม่ยอมครับลูกสาวนะครับโดนผู้ชายตีหรือเปล่าผู้ชายซ้อมหรือเปล่านะครับจะเอาผู้ชายเข้าคุกเลยไอ้โจชื่อว่าไอ้โจคนนั้นนะครับไอ้โจน่าจะแย่แล้วนะครับลูกสาวบอกไม่ใช่แม่ไปทำตาสองชั้นมา มึงไม่ต้องมาโกหก มาทำมึงใช่ไหมเอาตำรวจจับ <laughs> นี่เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับเอ็นดูนะครับหลายคนบอกเอ็นดูคุณแม่สุดๆนะครับบางคนก็บอกความแม่นี่แหละใครจะมาทำลูกที่รักสุดดวงใจเนี่ยไม่ได้นะครับหลายคนก็แห่เข้าไปคอมเมนต์นะครับติดแฮชแท็ก save โจกันเพียบเลยครับผู้ชม <laughs> โจน่าจะแย่แล้วครับตอนนี้นะครับเพราะว่าแม่เนี่ยเดือดนะครับโหไปทำลูกสาวเขาหรือเปล่าที่ไหนได้นะครับผู้ชายไม่ทำลูกสาวแม่นะครับหมอทำครับคุณแม่ตาสองชั้นนะครับลูกสาวอยากสวยนะครับคุณแม่บอกไม่เชื่อโกหกหรือเปล่านะครับผู้ชายทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยครับเป็นอีกคลิปที่เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ หลายคนก็เอ็นดูนะครับความเป็นแม่ของคุณแม่ท่านนี้ครับ ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ